กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่แปดเรื่อง ทาสสวาทซาตานร้อนแรง ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ทอรุ้งมองห้องพักอันแสนหรูหราของโรงแรมชื่อดัง ห้องนี้เดิมทีถูกจัดเตรียมไว้ให้กับพรีเซนเตอร์ นั่นก็คือเฮเลนา แต่เมื่อพรีเซนเตอร์ถูกเปลี่ยนตัว ห้องนี้ก็ตกมาเป็นของเธอทันที เธอไม่ถนัดจะสู้รบปรบมือกับใคร ยิ่งกับเฮเลนาด้วยแล้ว นับว่าเป็นศัตรูที่น่ากลัวทีเดียว และที่กลัวมากกว่านั้นก็คือ กลัวเฮเลนาจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคเชน คิดมาถึงตอนนี้ก็อดสมเพชตัวเองไม่ได้ นอกจากจะเป็นทาสเป็นนางบำเรอ ตอนนี้ยังมีตำแหน่งเป็นผู้หญิงหน้าด้าน แย่งแฟนชาวบ้านเพิ่มมาอีกตำแหน่ง ช่างน่าอดสูเสียจริงๆ ระหว่างที่กำลังนั่งสมเพชตัวเองอยู่นั้น เสียงประตูก็ดังขึ้น หญิงสาวเดินไปเปิด เพราะคิดว่าน่าจะเป็นทีมงาน มาคุยเกี่ยวกับการทำงานในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อเปิดประตูออก ดวงตาก็ต้องเบิกกว้างด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือคนที่ทำให้เธอต้องตกอยู่ในสถานภาพอันเลวร้ายเหลือเกิน คุณคเชน เธอครางเรียกชื่อเขา ไม่คิดว่าเขาจะมาหาเธอในเวลานี้ ซึ่งมันค่อนข้างจะดึก ใช่ ฉันเอง คุณคเชนมีอะไร โทรมาก็ได้นะคะ เธอตอบพลางจะปิดประตู ด้วยคิดว่าคงจะไม่ดีแน่ หากใครเขาเห็นหน้า เห็นเขาอยู่หน้าห้องของเธอในเวลานี้ แค่เขาจูบเธอตอนที่ถ่ายโฆษณา เธอก็มองหน้าใครไม่ติดแล้ว ชายหนุ่มไม่ตอบ หากผลักประตูแล้วแทรกตัวเข้ามาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกดล็อกล็อกก่อน ทันที ทอรุ้งมองการกระทำของเขาอย่างไม่เข้าใจ เธอถอยมากลางห้อง พยายามรักษาระยะห่างระหว่างกันเอาไว้ รู้สึกไม่ไว้ใจเขาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ร่างสูงของชายหนุ่มเดินเข้ามากอดเธอ ใบหน้าของเขาซบลงบนศีรษะของเธอ ความตกใจทำให้หญิงสาวผลักเขาออกในทันที และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ จากหน้าเฉยๆกลายเป็นหน้าตึงทันที เป็นอะไร เปล่าเปล่าค่ะ เธอตอบพร้อมกับก้มหน้างด หลบสายตาวาวาบที่แสดงถึงความไม่พอใจของชายหนุ่ม อย่ามาทำตัวสะดีดสะดิ้ง ทำเหมือนไม่เคย คำที่เขาพูดออกมาสร้างความร้าวรานใจให้กับเธออย่างเหลือเกิน แต่ทอรุ้งก็กลัว และรักเขาเกินกว่าที่จะโต้กลับ จึงได้แต่ขอร้องเสียงแผ่ว คุณคเชนคะ ขอร้องเถอะค่ะ ออกไปจากห้องรุ้งเถอะนะคะ คือรุ้งไม่อยากให้ใครเห็น เธออายงั้นเหรอ ค่ะ ดิฉันอาย ข้อหาของลูกคนโกงบริษัทยังติดอยู่ตรงหน้าผาก หากต้องพ่วงด้วยตำแหน่งนายบำเรอของผู้บริหารอีก ดิฉันคงไม่มีที่ยืน หญิงสาวกล่าวพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้น จวนจะหยดไหลรินออกมาอย่างอัดอั้นตันใจ ชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และทอรุ้งก็เห็นแววตาของเขาอ่อนลง คุณคเชนคะ รุ้งขอร้องเธอนะคะ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับตรงกันข้าม นอกจากเขาจะไม่ไปแล้ว เขายังดึงเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน พร้อมกับกล่าวถ้อยคำที่ทอรุ้งไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากของเขา รุ้ง ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอ ถ้าไม่ได้เห็นหน้าเธอก่อนนอน ฉันคงนอนไม่หลับ ถ้อยคำอันแสนหวานที่เขากล่าวออกมา ตอกตรึงร่างบางไว้กับที่ ทอรุ้งตัวแข็งทื่อ เมื่อเธอมองหน้าเขา ก็พบกับมนต์สะกดจากสายตาคมกริบ ที่ทำให้เธอแทบจะละลายอยู่ตรงนั้น ไม่ทันที่เธอจะเอื้อนเอ่ยอะไร เรียวปากหนาของเขาก็ก้มลงมาครอบครองเรียวปากหวานของเธอ และทอรุ้งก็หลับตาลง ใจของเธอยินยอมให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการ ตั้งแต่ได้ยินว่าเขาคิดถึงเธอ ชายหนุ่มจุมพิตเธออย่างแผ่วเบาในตอนแรก แล้วค่อยๆทวีความรุนแรง ขบเม้มเรียวปากอิ่ม หลอกล่อให้เธอเผยอริมฝีปาก จากนั้นเรียวลิ้นของเขาก็จู่โจมเข้าไปหาความหอมหวาน และก็ได้รับการตอบสนองอันน่าพึงพอใจกลับมา เสียงครางลึกจากลำคอของชายหนุ่มทำให้ใจเขาเตลิด เพลิดเพลิน ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะสร้างความต้องการให้เขาอย่างมากมายเช่นเธอ ความเป็นชายของเขาเจ็บปวด ร้อนผะพาว และอยากจะให้เธอช่วยกลืนกินมันเดี๋ยวนี้ เสียงครางผละแผ่วของเธอนั้น ไม่ต่างจากน้ำมันที่ราดรดลงบนกองเพลิงพิศวาสของเขา มือบางสเปะสปะ ก็เหมือนกับการจุดประกายไฟ ปะทุจนใจของเขานั้นระเบิดตูม ขเชนซุกไซไปตามซอกคอระหงอย่างหลงไหล ความหอมหวานของเธอ ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะตีตราจอง เป็นรอยแดงเล็กๆ ส่วนมือใหญ่ก็ทำหน้าที่ของมัน ปลดกระดุมเสื้อของเธอออกอย่างชำนิชำนาญ ไม่นาน ทอรุ้งก็เหลือเพียงบราเซียสีหวานเท่านั้น ที่ปิดกายท่อนบน ริมฝีปากอุ่นลากต่ำลงไป ขบเม้นยอดบัวที่ยังมีผ้าห่อหุ้มอยู่ ซึ่งก็ทำให้ร่างบางสถานเยือก ส่งเสียงครางออกมาอย่างพอ พออกพอใจ สอดนิ้วเข้าไปในเรือนผมดกดำของเขา ขยุ้มมัน เพื่อระบายความเสียวซ่าน ที่เพิ่มขึ้นจากการเล้าลมของเขา มือใหญ่รูดซิปกระโปรงของเธอลง จากนั้นก็ปลดตะขอ และเมื่อตะขอหลุดพ้นจากกัน ผ้าเนื้อดีที่ปิดเรียวขาสวยก็หล่นไปกองที่พื้น และตามมาติดมาด้วย ชั้นในตัวจิ๋ว ซึ่งคราวนี้ทอรุ้ง ไม่มีอะไรติดกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ชายหนุ่มดันตัวหญิงสาวไปยังผนังด้านหนึ่ง ความเย็นของมันไม่ได้ทำให้ความร้อนในกายของทอรุ้งคลายลง เธอปรือตาขึ้นมามองเขาอย่างแปลกใจ ที่ไม่พาเธอไปที่เตียง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแสนอาย เพราะเขากำลังจ้องมองส่วนนั้นของเธออย่างเอาเป็นเอาตาย เท่านั้นยังไม่พอ มือของเขายังตรึงสะโพกเธอไว้กับผนัง ก่อนที่เขาจะค่อยๆคุกเข่าลง และใบหน้าของเขา ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับกุหลาบงาม ส่วนสายตาของเขานั้น ยังคงมองมัน จนทอรุ้งรู้สึกร้อนไปทั่วบริเวณนั้น คุณ คุณคเชนจะทำอะไรคะ หญิงสาวถามเสียงสั่น เมื่อใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จุดลี้ลับของเธออย่างเกิน ฉันอยากจะกินเธอ เขาตอบแล้วคลุกใบหน้าลงไปบนเส้นไหมนุ่มละเอียด อย่า อย่านะคะ เธอร้องห้ามในตอนแรก เพราะอายที่จะให้เขาทำเช่นนั้นกับเธอ แต่เมื่อปลายลิ้นของเขาพลิ้วไปตามร่องกลีบดอกไม้ เสียงห้ามก็เปลี่ยนเป็นเสียงคราง อย่างที่เธอไม่ได้ตั้งใจให้มันดังออกมา เรียวขา เนียนทางอย่างไม่ได้ตั้งใจ ทอรุ้งหูอื้อตาลายไปหมด ความรู้สึกบางอย่างแผ่กระจายมาจากจุดนั้น ทั้งสุขสมและทรมานปนเปกัน ที่สำคัญ ตอนนี้เธอสั่นเหลือเกิน มันเป็นสัมผัสที่ลึกล้ำ เกินกว่าจะต้านทานไหว คุณกระเชนคะ พอเถอะค่ะ หยุดเถอะ เธอกล่าวแทบจะไม่เป็นคำพูด ร่างกายยังคงแอ่นตัวเข้าหาเขา แต่เมื่อห้ามไปแล้ว เธอก็ชักจะไม่แน่ใจว่า ต้องการให้เขาหยุดจริงๆหรือเปล่า เพราะเวลานี้ เธอมีความสุขเหลือเกิน เหมือนล่องลอยอยู่บนปุยเมฆ แต่การอยู่ในท่วงท่านี้นับว่าเป็นอะไรที่เกินทน ขามันสั่นจนพานจะทรงตัวไม่อยู่ หากชายหนุ่มกลับไม่ทำตามที่เธอขอร้อง เขาลัวลิ้นเร็วขึ้น หนักขึ้น เธอเรียกชื่อเขาไม่ขาดปาก สะโพกผายขยับไปตามการควบคุมของเขา และเธอก็แทบจะเป็นลมอยู่ตรงนั้น เมื่อมีอีกข้างหนึ่งของเขา เลื่อนขึ้นมาฟอนเฟ้น สวงอกนุ่ม ในที่สุด เธอก็ไม่อาจทนอารมณ์พิศวาสของตัวเองได้อีกต่อไป ร่างกายสะท้าน และเกร็งกระตุก เห็นดาวบนฟ้าพร่างพราย ร่างบางสุบหวบ เมื่อความสุขสมมาเยือน เธอไม่อาจทรงกายได้อีกต่อไป แข้งขาอ่อนเปลี้ยไปหมด รุ้ง รู้ตัวไหม ว่าเธอหอมหวานเสียเหลือเกิน ชายหนุ่มกล่าวในขณะที่ยื่นไปหน้าหน้าไปมอบจูบให้เธอ มอบกลิ่นกายอันเป็นความลับเฉพาะกลับคืน จากนั้นเขาก็รั้งเธอให้ลุกขึ้น ซึ่งทอรุ้งก็ถึงกับประท้วงออกมา เพราะเธอเพิ่งจะผ่านประตูสวรรค์ไปเมื่อไม่นานนี้ รุ้ง ยืนไม่ไหวค่ะ ได้โปรด คุณกระเชน แล้วใครกันจะให้เธอยืน เขากล่าวพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ชายหนุ่มอุ้มเธอขึ้น ก็แยกขาเธอออก เอามือช้อนข้อพับของเธอ จากนั้นก็เอาเธอเข้าเอวจากทางด้านหน้า ดวงตาที่ปรือหลับเพราะความเหนื่อยเบิกกว้าง เมื่อกลีบดอกไม้ของเธอ สัมผัสได้ถึงความร้อนเผา ก่อนที่มันจะคืบคลานเข้าไปในกายเธอ นี่คงจะเป็นครั้งแรก ที่เธอได้เห็นการร่วมรักชัดเจนในระยะกระชั้นชิด ซึ่งมันก็ทำให้อารมณ์ที่มอดดับไป เพราะได้รับการเติมเต็มกลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้ ก็รุนแรงกว่าเดิม ร่างของหญิงสาวถูกดันไปชิดกับผนัง แต่เท้าทั้งสองข้างยังลอยจากพื้น คเชนยังคงอุ้มเธอเอาไว้ และชำแรกกายเข้าหาเธออย่างไร้ความปราณี แต่ละจังหวะของเขานั้น หญิงสาวรับรู้ได้ถึงความลึกล้ำลึก ความรันจวน ค่อยๆทะยานขึ้นสูง มือเล็กที่ยึดปากเขาเอาไว้ ทำได้เพียงจิกลงบนเนื้อหนังของเขาเท่านั้น เพราะเขากักกันไม่ให้เธอทำอย่างอื่น นอกจากส่งเสียง ครวญคราง คุณคเชน รุ้งไม่ไหวแล้ว เขาไม่ตอบอะไร หรือเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงเธอด้วยซ้ำ ยังคงตั้งหน้าตั้งตา ควบตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทาง หัวใจของเธอเต้นระส่ำราวกับว่ามันกำลังจะวิ่งออกมานอกอก อีกทางตรงจุดประสาน มีปฏิกิริยาบางอย่างที่เธอไม่อาจควบคุมได้เกิดขึ้น มันต้องการเขา และ มากขึ้น มากขึ้นในทุกขณะ ร่างบางจะเป็นฝ่ายรุกเขาบ้าง สะโพกผายขยับตอบรับทุกจังหวะที่เขาจ้วงโจร และในที่สุด เธอก็คว้าชัยชนะมาเป็นของตัวเอง พร้อมกับเสียงกล่าวยาวเหยียด การกระทำอันบ้าคลั่งของเธอนั้น ทำให้เธอหมดเรี่ยวแรง ร่างบางทรุดซบอยู่บนไหล่ของเขา ปล่อยให้เขาจัดการในส่วนที่เหลือต่อไป และไม่นาน เธอก็ได้ยินเสียงครวญครางของเขาออกมายาวนานเช่นกัน ชายหนุ่มพาเธอมายังเตียงนอน จากนั้นเขาก็วางร่างอันไร้เรี่ยวแรงของเธอลง แล้วเธอก็ต้องเบิกตาขึ้น เมื่อเขายังคงนัวเนียกับร่างกายของเธอไม่เลิกรา คุณคเชนคะ หญิงสาวเรียกชื่อเพื่อปรามเขา ถ้าเธอเหนื่อยก็นอน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง กายสาวสะท้านเยือกอีกครั้ง ยามที่ทุกส่วนในร่างกายของเธอ ถูกเขาครอบครอง แต่เธอก็อ่อนแรงเกินกว่าที่จะขัดขืน และที่สำคัญ เธอเองก็มีความสุข กับสิ่งที่เขามอบให้ ทางด้านนางแบบสาวหัวเสียเป็นอันมาก เมื่อเธอไม่สามารถติดต่อกับคเชนได้ โชคดีที่เธอมีเส้นสายอยู่ภายในบริษัทเขาอยู่บ้าง จึงรู้ว่าคเชนพักอยู่ที่โรงแรมไหน และเธอก็ตั้งใจว่าจะบุกไปหาเขา เพื่อถามเขาว่าทำไมถึงเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์ และเขาทำอย่างนี้กับเธอได้อย่างไร เธอจึงเดินทางไปที่โรงแรมหรู และไม่รอช้าจะตามหาว่าคเชนหลบเธออยู่ที่ไหน และที่แรกที่เธอจะไปหาเขาก็คือห้องพักของเขานั่นเอง เฮเลนอยากจะทราบว่าคุณคเชนพักอยู่ที่ห้องไหนคะ นางแบบสาวกล่าวเสียงหวาน ถามพนักงานที่เคาน์เตอร์ และความเป็นนางแบบดังของเธอ ก็ทำให้พนักงานของโรงแรมยอมบอก เมื่อได้คำตอบ นางแบบสาวก็ตรงไปยังห้องเป้าหมายทันที เธอเคาะประตูอยู่นาน ก็ไม่ได้รับการตอบรับจากชายหนุ่ม เมื่อเธอโทรเข้าไปก็ไม่รับสาย ซึ่งก็สร้างความขัดเคืองให้กับนางแบบสาวอย่างเหลือเกิน สัญชาตญาณของผู้หญิงบอกว่า การที่คเชนหายไปอย่างไม่มีแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และอยู่กับใคร ทอรุ้งมองท้องฟ้ายามพระอาทิตย์ขึ้นด้วยหัวใจเบิกบาน เมื่อคืนคเชนอ่อนหวานกับเธอเหลือเกิน เหมือนกับเป็นคนละคน ทุกรอยสัมผัสของเขานั้น ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจเธอ และเธออยากจะเก็บรอยสัมผัสนี้เอาไว้ ตราบนานเท่านาน อุ๊ย เธออุทานเมื่อรู้ตัวว่าถูกสวมกอดจากทางเบื้องหลัง และคนที่กอดเธอนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็เป็นคนเดียวกับคนที่ฝากความหวานไว้กับร่างกายของเธอ ในทุกตารางนิ้ว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ตกใจเหรอ เขาถาม พร้อมกับสวมกอดเธอจากทางด้านหลัง และหอมแก้มนวลเบาๆ ค่ะ รุ้งนึกว่าคุณยังไม่ตื่น ก็เธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันตื่น เขากล่าว จากนั้นก็หอมแก้มเธออีกที รุ้งหรือคะ เธอถามด้วยสีหน้าแปลกใจ เพราะเธอก็พยายามลุกจากเตียงให้เบาที่สุด และตอนที่ลุกออกมานั้น เขาก็หลับอยู่ ใช่ พอเธอลุกมา ฉันก็ไม่มีใครให้กอด ก็เลยนอนต่อไม่ได้ คำกล่าวของเขามีผลให้พวงแก้มอิ่มทั้งสองข้างระเรื่อ เธอหันไปค้อนเขาอย่างน่าเอ็นดู เมื่อเขาโมเมมาโทษเธอ แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่ากำลังทำสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในขณะนี้ คุณคเชนคะ เช้าแล้ว กลับห้องไปเถอะนะคะ ไม่เอา ฉันยังไม่อยากกลับ เขาทำเสียงอ้อนงอแงเหมือนเด็กตัวน้อย ทอรุ้งเกือบจะใจอ่อนกับคำพูดและการกระทำของเขา แต่เมื่อสำนึกได้ว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่เธอและคเชนเท่านั้น ยังมีทีมงานและคนอื่นในบริษัทอีกหลายคน จึงจำเป็นที่จะต้องไล่ให้เขากลับไปโดยเร็ว เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องตกเป็นขี้ปากใคร คุณคเชนคะ ที่นี่ไม่ใช่ที่บ้านนะคะ เห็นใจรุ้งเถอะ ถ้าใครมาเห็นรุ้ง คงไม่สามารถมองหน้าใครได้อีก หมายความว่าถ้าเป็นที่บ้าน เธอจะยอมฉันทุกอย่างอย่างนั้นใช่ไหม เขาถามอย่างเจ้าเล่ห์ พร้อมส่งรอยยิ้มบาดใจมาให้ ค่ะ เธอรับปาก เพื่อไปก่อน เพื่อหวังให้เขาเชื่อและจากไปแต่โดยดี ก็ได้ ไปก็ได้ แต่ฉันให้เวลาเธอแต่งตัว ยี่สิบ นาที แล้วลงไปพบฉันข้างล่าง ลงไปข้างล่างเหรอคะ เธอถามขึ้นด้วยท่าทางที่ค่อนข้างกังวล ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะพาเธอไปที่อื่น คเชนกล่าวคล้ายกับรำคาญในความบ้าบางของเธอ แต่งานของเราเริ่ม สิบโมงครึ่งไม่ใช่หรือคะ เดี๋ยวกลับมาไม่ทันนะ ชายหนุ่มใช้ปลายนิ้วดีดหน้าผากเธอเบาๆเป็นการลงโทษ นี่ตกลงเธอหรือฉันกันแน่ที่เป็นเจ้าของบริษัท ห่วงไปสารพัด ถ้ากลับมาไม่ทัน อยู่ต่ออีกวันหนึ่งจะเป็นไร ไม่ดีหรอกค่ะ คนอื่นจะพลอยเสียงานไปกับเราด้วย ชายหนุ่มยิ้มอ่อนๆ เมื่อได้ยินสิ่งที่หญิงสาวกล่าว ทอรุ้งมักจะคิดถึงคนอื่นก่อนมากกว่าตัวเอง เอาใจคนอื่นมาใส่ใจเรา ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เธอเป็นคนที่วิเศษมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ ไปไม่ไกลหรอก หาอะไรกินกัน แล้วก็กลับมา ฉันเบื่ออาหารโรงแรม รับรองว่าฉันจะพาเธอกลับมาส่งตัวและแต่งตัวได้ทัน แน่ใจนะคะว่าจะกลับมาทัน หญิงสาวยังเป็นกังวล กลัวว่าจะทำให้คนอื่นเสียงาน นี่ ทอรุ้ง เธอรู้ไหมว่าผู้หญิงทั้งประเทศต้องการโอกาสนี้กันทั้งนั้น มีแต่เธอนั่นแหละที่อิดออด เล่นตัวไม่เข้าเรื่อง หลงตัวเอง เธอว่าเขาพร้อมกับย่นจมูกใส่ มือหนายกขึ้นมาบีบจมูกเล็กๆของเธอ สีหน้าของเขามันกำลังหมั่นเคี้ยวเธอเป็นอันมาก ไม่รู้ล่ะ ยี่สิบนาทีที่เธอไม่ลงไปข้างล่าง คอยดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวถอนหายใจออกมาเบาๆ ค่ะ ยี่สิบนาทีก็ยี่สิบนาที ทอรุ้งจะรีบลงไปนะคะ เมื่อหญิงสาวรับปาก ชายหนุ่มก็ออกจากห้องเธอไปอย่างอารมณ์ดี ตอนที่แปดจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ